สวัสดีครับเพื่อนๆ อยากจะรู้ไหมว่า ลานจอดรถของเราขายอะไรบ้าง ไปดูกัน
นี่คือเยลลี่ครับพี่น้องครับ เยลลี่ เด็กๆชอบมากนะครับเหนียวหนึบเหนียวหนึบนะครับ นี่น้ำผึ้งก็มีนะครับน้ำผึ้ง กระเทียมโทนกระเทียมดองบ๊วย เกาลักอบน้ำผึ้ง ข้าวเกรียบข้าวซอยตัด เม็ดทานตะวัน เหลืองแดง มีผักกรอบด้วยนะครับ นี่ข้าวเกรียบ นี่ที่ขาดไม่ได้นี่คือตัวนี้เลยครับ บัวหิมะสรรพคุณทางยา ปรับสมดุลในร่างกายของเรานะครับ ไอตัวนี้ก็ขาดไม่ได้เหมือนกันครับกลมกล่อมนุ่ม รสชาติกำลังดีครับไวน์ครับเพื่อนๆครับ ไวน์ก็มีนะครับ นี่ โอ้เกาลัดก็มีนะครับเกาลัด คั่วสดนะครับ คั่วสดๆเลยนะครับลูกดิบๆมาคั่วเลยนะครับ ไม่ได้ตึง ไม่ได้นึ่งไม่ได้ต้มนะครับ นี่ถ้าร้อนก็หมวกก็มีนะครับ นี่เสื้อถ้ำหลวงของเรา มีหลายสีนะครับ ถ้าใครแวะมาถึง ต้องได้ติดไม้ติดมือไปสักตัวแล้วครับ จะได้รู้ว่าเรามาถึงถ้ำหลวงแล้วประมาณนี้นะครับ นี่เสื้อผู้หญิงก็มีผู้ชายก็มีนะครับเพื่อนๆครับ เสื้อเด็กก็ยังมีนะครับ สวยงามนะครับ มีหลาย รายการนะครับ ถ้าใครแวะมาถ้ำหลวงอย่าลืม แวะมาที่ลานจอดรถบ้านจ้องของเรานะครับ พิกัดบ้านจ้องนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆครับ